สวัสดีทุกคน มุมกล้องแปลกไหม ก็คือวันนี้เนี่ยหายว่ายของเรามีแข่งบอล เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบอลของมหาวิทยาลัยเรานะครับ ก็เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูบรรยากาศกันบายอุ้ยสวยมากเลยอ่ะทำไมเขาสวยจัง ดูเราดิ
อุ้ย หนูจะไปมา
โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันทุกคน ทุกคนตอนนี้เราเข้ามาในสนาม Oh my god Oh god
ใส่เงินดิใส่เงินดิ
เราเข้ามาในสนามโอ๊ยเราเข้ามาในสนามบอลแล้ว แล้วก็ฮัลโหลแดดร้อนมาก งง นี่คือสนามบอลมอเรา
ใหญ่มาก
ใช่
ตุ้ยอะน่าจะสู้ไปเลย
จริง โอ๊ย นี่กำลังแข่งบอลกันอยู่
กูบอกว่ากูไม่มั่นใจ
มีโดรนด้วย โอ๊ยโอ๊ยไม่โฟกัส หลุดโฟกัส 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 โอ้ นี่มีโดรนด้วยทุกคน
แดดมันแรงเกินวันเนี้ย
ใช่ไหม
จริงร้อน
อีกคณะนึงมันคือคณะอะไรไม่รู้อะอะไรนะ
ทุนสิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อมสักอย่าง แต่ว่าอีกอันเดี๋ยวไปหาไว้ แล้วเขาอะมีแข่งสองอัน มีสนามนี้กับสนามนั้นใช่ปะก็เป็นคนละทีม อืม เชียวเชียวเชียว
ครึ่งหนึ่งมันเท่าไหร่อ่ะ
มันยัง0-0อยู่เหรอ
ไม่รู้ไปเลยทางนู้นแหละไม่ต้องมาทางนี้ไปไหนอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผลักทำไมเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันแย่งบอลให้เราแบบ
ครึ่งแรกแล้วนะ ตอนนี้พักครึ่งแรก
แต่มันลิงปีลิงนะ
เออ0 ปี 0
น่าจะใช่
0 0น่าจะใช่
อุ้ยเท่จริงวะ
โอ้ย
ลูกแม่เก่งที่สุด
ว้าว โอ้
คนนี้คือใครอ่ะ
ว้าว
เมื่อกี้ใช่ เปิดมาอย่างเจ๋ง
สุดยอดครับ
กลัวฮ่องกง
ไปแล้วครับตอนนี้ เอา
นึกว่าจะได้ช็อตเด็ดกีฬามัน
อืม
เฮ้ยไอ้หยอง โอ้โหมันโคตรเท่เลยเว้ย ว้าวจากการดีแล้ว อุ้ยเขากำลังจะโดนใบเหลืองแล้ว เขากำลังเล่นเขากำลังเล่นเขากำลังบอกว่า อุ้ยไอ้หยอง พี่มีนะ ผมเป็นนักบอลที่สวยที่สุดในสนามค่ะ ผมเอา
แต่ผมเป็นลิปแบบกลอสอะ
ป้าย ได้ครับผมเอาแปะนิ้วได้ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ย ไอหยองเอาเยอะไอหยองเอาเยอะไอหยองเอาเยอะ
มาครับ มาครับชงตี้มาครับ
จะโดนไหมเนี่ย
หน้าผมครับ หน้าผมครับ
อุ้ยใครอ่ะ
ออกอีกแล้วอ่ะ
ออดอ
อืม
อ๋อเขาขาชาเหน็บชา
ตะคริว
อุ้ยมันหักมันถีบเขาออกเลยอ่ะ ไอตัวเล็กที่มันมีพลังขั้นสูงสุด นี่มันก็เพลินดีนะ
ไปแล้ว
อุ้ยคุณกัปตันปีที่แล้ว
เออ นั่นแหละ ไปครับ ออกไปแล้วครับ จังหวะนี้ เออ
โอ้ยโอ้ยมึง อุ้ยท่าสวย ว่ามันจะรับบอลได้
ใช่
เอ้าไม่ทัน เอาแล้วว้าว
ว้าว ดูฝั่งนู้นดิ นึกว่ากีฬาสีประเทศไทย ว้าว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  ยินดีด้วยนะครับ
โหเขาชนะแชมเปี้ยนปะเนี่ย
<laughs> ชิงแชมป์โลก
เขาชิงเหรียญทองแล้วชนะอะไรปะเนี่ยเฮ้ยเขาเป็นอะไรอ่ะ
<laughs>
นู่น เขาเป็นอะไรอ่ะ เฮ้ยอีสัตว์มาทางกู เมื่อกี้เกือบโดน Chinese food
ในห้องไหนห้องวะห้องกงฟุตอยู่ไหนอ๋ออยู่นู่นน่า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 
อุ้ยเร็ววะ
ห้องกงฟุต
ต้องถ่ายอยากถ่ายซีนที่ลูกได้บอลเอาไว้
ไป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 
ถ่ายไว้ค่อนข้างเหนียวอยู่พอสมควรนะครับจังหวะนี้นะครับ ชีวิตแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับผมไปแล้วครับผมไปแล้วครับผม
ไปแล้วครับ ไปครับท่าน
หลุดแล้วเหรอครับเนี่ยอ๋อแย่จัง
ไปเลย
อยากได้ซีนถ่ายแบบ
ออกไปแล้วจังหวะนี้
เบอร์14เขาเอาอยู่แล้ว เขาเล่นลิ้นเล่นลิ้น โอ้ใจเย็นเนาะทุกคน
โอ้
กูอายวะ
谢天谢地อะดิ
เสื้อเทียนชี่เทียน
谢天谢地
เสื้อใครอะนั่นอะ
谢谢여러분
หนา ท่านท้าย ท่านท้ายอะ
นี่ทุกคนดูตรงนี้ก็มีเตะบอลเล็กๆ ตรงนี้ก็มีบาส
โอ้อดนี่เลยเอาลง 13 วิเองอดเอาลงเรลินิว
และตรงนั้นก็คือสนามบอล สรุปนะทุกคนสรุปว่าของเราได้
ฮะชนะนะครับผม
คะแนน ใช่แล้วเราคณะเราได้ 1
อีปีหลิง
ใช่1-0นะครับ ที่ ถ้าตอนครึ่งแรกอ่ะ คือมันได้
ครึ่งหลัง
คะแนนตอนที่ได้ครึ่งแรกเอ้ยครึ่งหลังที่ตอนเปิดบอลน่ะ ว้าวเตะเข้าทันทีนะครับ จังหวะดีมากก็เลยชนะไปเลยนะคะเย้ ตอนนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย